นะครับ เอฟ เอ็ม ทู เค ออกจากไร่ครับ โบสะทกสะท้านเลยพี่น้องแห้งขนาด <laughs> นะครับ นะครับแต่ก่อนนี้ก็จะใส่บันไดได้บันไดเพิ่นก็สิลง ลง เนี่ยนะครับ ลง อืม เพิ่นเพิ่นมีรถสองคันครับรถ อี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตร เพิ่นขึ้นสามคน
อ่ะกินของง่ายแล้วบ่
บ่กินเลยครับ <laughs> ปีนี้หัวเหย้าบ่แลนบ่เหรอ
อีหัวเหย้าบ่แล่น
อันให้นี่เพิ่นคนคนเดียวเพิ่นขับรถสองคันเพิ่นขับทีละสองคัน ครับ มันมีหัวเหย้าครับหัวเหย้าเพิ่นเพิ่นหยุดแลนแล้วเพิ่นเพิ่นเศร้าแลนแล้วเพิ่นเล่นแลนแต่รถพ่วงครับรถพ่อค่ำครับทีมงานให้ให้พ่อค่ำครับ Hino FM2K ครับ
เพิ่นว่าสิขายออก
เพิ่นสิขายอะไรปานใด
ครับขึ้นเพิ่นถามมัน นั่นอยู่
มันมีคนมาเอาอยู่นั่นปะ
ยัง ว่าซุ่มไหนเขาถ้าซุ่มเขาเขาไม่เห็นเขาอยากได้เหมือนกันว่า
ว่าเขาอยากได้นะรถเลี้ยวนะแต่ว่ามันปัญหาคือมันเปลี่ยนเครื่องมันน่ะนะ
ว่าพวกเราถามว่าขายไปเที่ยวเท่าไหร่เท่าไหร่ว่าซั่นเด้
อืม เพิ่นเพิ่นมีรถสองคันครับรถ อีหน่ายาวโอ้ยมันสิบ่ได้อยู่กับเฮาแล้วล่ะเพิ่นสิขายไปแล้วล่ะ ถามไปซื้อดอกบ่มีเงินซื้อของเพิ่นดอก <laughs> ซื้อมันต้องเป็นรถหกหกล้อครับเห็นพ่อบอกว่ามัน แต่อ้อยเฮาบ่หลายครับว่าจะไปซื้อรถตืมดอก ถึงสามบ่ ราคาปล่อยมันถึงสามบ่ ถึงสามแสนบ่ราคาปล่อยมันน่ะ
ครับเหรอครับ ครับครับรถพ่วงรถพ่วงรถพ่วงรถใหญ่ท่านนี่ละ เห็นคนคุยกันอยู่ว่า
เพิ่นว่าอะไรไปไหนหัวหัวเหย้าคันนั้น
เขาท่านรู้จักราคา ยินแต่ว่าถามกันว่าขายไว้เรื่องยินแต่เพิ่นว่า เขาเจ้าให้หลายปานใดว่าซั่นว่า
อืม มันขับบ่ไหวบ่มีคนขับ เพิ่นปล่อยไหลไปไหนน่ะ
ว่าจักแล้วเด้อบาด
อ๋อต้องนั่นกับเพิ่นนั่นบ่
ว่าได้ถามราคาแล้วเขาก็เนี่ยมันบ่เห็นกันนะครับเจ้าของรถ
อ๋อ
เมื่อนั้นใส่ออกไปไปจอดไว้โรงงาน
เออ <laughs>
ที่มันคนมาไปทางชัยภูมิวะ
มาเห็น
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นว่าสิขายอยู่จังซี่เนาะ
เออ เขาก็มาเลาะเบื้องหน้า
เออ
ของโอ้ของแท้ตัวนี้ว่าซั่น เจ้าของบ่ได้ขายบ่นอว่าซั่น
อืม
ว่าจักแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ขายบอกผมเด้อว่าซั่น มันก็เลยบ่ได้ติดต่อกันนะ
อ๋อ
ว่าเขาก็บ่เบอร์โทรไว้ให้นะ
เออ
แล่นเที่ยวนึงปีนี่
อืม
แล่นเอาไฟใหม่
อ่า นะครับก็คือ ไอ้ไอ้เนี่ยเพิ่นเพิ่นผมเคยทายแล้วล่ะรถเลี้ยวคนเมืองเป็นหมื่นไปเลยน่ะ
เอาเป็นของโบราณ
เออ ครับรถเนี่ยที่สมมันมันทำให้
นี่หัวเหลียง
ครับ
เออ ของเก่าของนั่นเนี่ย
ว่าจะทายลง
หาเบิ่งยากเนี่ย ยังใช้งานได้อยู่น่ะนะ
ครับ
ก็เลย
ว่าจะทายลง นี่นะครับทีมงานเพิ่น เพิ่นมาเอาอ้อยอยู่นี่ของมาค่ำ เพิ่นใส่รถพ่วง Hino fm2k ที่แรกว่าสิมาเบิ่งรถตัดอ้อยใหม่ของเสี่ยอันครับบัดนี้เพิ่นบ่ทันได้ลงงาน พนักงานบริษัทบ่ทันได้มามึง เบิ่งอันนี้ก็ได้ดอก fm2k เดี๋ยวเพิ่นสิออกจากให้ เดี๋ยวเพิ่นมัดสายสเตย์เพิ่นก็สิออกจากให้ละ
นกตะลุงหลายไป
ก็สิบ่หลายอยู่บ่
ว่าท่านไปมา
ผมบ่ผมว่าสิมาเบิ่งรถใหม่ก่อนไหม
เอาเบิ่งรถใหม่ท่านออกมาเบิ่งรถใหม่ รถไม่บ่มีพวงมาลัย
รถตัดอ้อยมันเป็นบ่มีพวงมาลัยมันเป็นจอยสติ๊กบ่คือเอิ้นหยังผมกับบ่ทันได้เช็คระบบมัน คนขับเพิ่นปวดหัวมัน <laughs> มันบ่ชินบ่มีคนอยากขับ <laughs> คือ
ฮัดขับรถไม่
เออหัดขับรถใหม่เพิ่นให้ อันนี้นี่เล่าถึงรถใหม่นะรถตัดอ้อยใหม่ เฒ่าแก่ให้มือละห้า ครับมือละหา คนละหามือ มันมันไม่คนอยากขับบัดเนี่ย
มันพวกอะไรวะ
มันมันมันมีพวงมาลัยมันเป็นระบบกลไกมือแบบจอยสติ๊กกดคือเกมกดนี่ครับ มันบ่คุ้น เขาเจ้าคุ้นกับระบบเก่านะครับ แต่ผมยังไม่เห็นรถนะว่ามันเป็นรถของเคสหรือว่ารถของของ
ลึงได้กินเนาะ
เป็นรถตัดอ้อยเคสหรือว่ารถตัดอ้อยจอห์นเดียนะครับไม่ท่านได้เห็น
ครับปั่นของเชียงบินไปเออสเตียขาดพอละ
คือไหม เฮียถึงหลายกว่านั้น
ไฟน้องดิพี่
ไม่เยอะเด้อ
ตัดปีกเลยน้องไผ่ บ่รู้ว่าสี่แล้วบ่หันเด้อ ตัดเลยตัดเลย
เดี๋ยวทีมงานเพิ่น เดี๋ยวอ้อยไป เดี๋ยวเบิ้งเขาเจ้าลงครับมัน นั่นเดี๋ยว
ไก่ละ ไก่ละ
นะครับแต่ก่อนนี่ก็จะใส่บันไดได้บัดนี้เพิ่นก็สิลง ลง นี่นะครับ ลง นะครับ คนขับสิบล้อเพิ่นก็สิรัดสายนี่ไว้นะครับ มันป้องกันอ้อยหล่นนะครับ มันก็ช่วยได้ระดับหนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมื่อกันละ เสียงฟอร์ดนี่ยอมรับจริงครับแน่นดีทำท่อใหม่นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นท่อแบบหนึ่งเนี่ยท่อแบบมีฝาปิดเปิดนะครับเสียงมันจะดังอีกแบบหนึ่ง น่าออกไปโรงงานเล่นมา น่า ออกไปโรงงานเล่นมา
อ๋อจะไป จะไปกินเขาจ้ะ
อ๋ออ๋อโอเค ขอภาพออกจากให้งามๆเด้อ รถพ่วงนี่ออกยากๆเลย